ค่ะเสียงมาอีกแล้วนะคะ
ท่านมาเราก็ดีใจแล้วนะครับมาช่วยกาชาดกาชาดช่วยเราชาวพัทลุงไม่ทิ้งกันอุ้ย
ใช่แล้ว
สวยมากครับเป็นฝาเปิดด้วยวันนี้
โอ้โหสีสันสวยเลยลูก โอ้โหเป็นของรางวัลบอกเลย
ขอบคุณดีมาซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับดีมาที่เราเคยเข้าไปนะครับขอบคุณดีมาซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ครับเป็นหม้อหุงข้าวอัตโนมัตินะครับใส่น้ำแล้วก็สุกเองด้วยนะครับไม่ลืมเสียบปลั๊กนะ
อย่าลืมเสียบัตรนะ
ครับผม
ค่ะผู้โชคดีรายต่อไปของเราค่ะ
ขอบคุณดีมาซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับเราจะมีหลายสาขามากเลยนะครับของดีมานะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ให้รางวัลเรากาชาดกาชาดช่วยเราเราช่วยกาชาดนะครับ
ค่ะ
รางวัลมาอีกแล้วนะครับผมรางวัลพิเศษ
รางวัลพิเศษรางวัลต่อไป
ห้ามลงก่อนครับปลาเป็นเหยื่ออยู่เลยเดี๋ยวเราให้ทางรัฐบาลจังหวัดอยู่ก่อน
ขออนุญาตยืนประจำจุดบนเวทีนะคะอ่ารางวัลพิเศษเราออกอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ซื้อบัตรเพียงใบละยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะทุกท่านค่ะ
เปิดเองเลยครับซื้อกี่ใบครับ
ใช่ค่ะ
ห้าใบ
ห้าใบเลขเพลงอีกแล้ว
ตุ๊กตาหมี ที่บ้านไม่มีใครก่อนเลยครับ ตุ๊กตาหมีครับเป็นหนูตัวไหน มีหลายตัว อยากเออน้องอยากได้ตุ๊กตาหมีครับให้ลูกที่บ้านด้วยนะครับ
อยากได้ตุ๊กตาหมี อ๋อนะคะตุ๊กตาเราก็เยอะแยะเลยนะคะจากหน่วยงานที่สนับสนุนค่ะ
ใช่ไหมโอ้น่ารักด้วยสีสีน้ำตาลสีน้ำตาลน่ารักบอกเอาไว้นะ <laughs> บอกเอาไว้ เรียนเชิญด้านหน้านะครับท่านธัญพรนะครับท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพัทลุงนะครับ
ค่ะ
เกือบเท่าผมเลยตัวเนี้ย <laughs> ไม่ต้องไปปาโป่งนะแค่ตักนาวากาชาดก็ได้แล้วด้วย
เกือบแล้วนะคะ ใช่แล้วค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ นะคะ
มาอีกแล้วครับท่านมาห้ามลง
ผู้โชคดีของเราเชิญเลยค่ะ
ที่ไป เชิญฝั่งนี้เลยนะครับคุณแม่ครับคุณลูกนะ
มาเลยค่ะ
นาวากาชาดวันนี้นะเราไลฟ์สดนะครับผ่าน เฟซบุ๊ก ด้วยนะครับในการจัดการเรายังไม่หยุดนะครับมาเรื่อยๆเลยนะครับคืนนี้มีมโนราไข่เลี่ยมนะครับเวทีกลางเราก็จะมีแล้วนักแสดงเยอะแยะมากมาย
โอ้โห ค่ะ ใช่แล้วค่ะการแสดงของเรามีทุกค่ำคืนนะคะนะเวทีกลางใกล้ๆตรงนี้นั่นเองนะคะ
อ่าลูกล้วงก่อนลูกไม่เอาโฟมลูกไม่เอาโฟม
โอ้
โอ้ได้แล้วด้วยเย่
โห ดีใจใหญ่เลยดีใจใหญ่เลย
ข่าวนี้ถ้าเกิดแม่ว่าได้
หนูกรี๊ดหนูเจอยาดมนี่ดีใจใหญ่เลยนะคะมาลุ้นรางวัลกันลูกค่ะ
อ่าไม่ยอมให้เปิดอีกแล้ว ไม่ยอมให้เปิดโอ้ได้ได้ได้ดีใจเต้นด้วย
เต้นแล้วเต้นแล้วเดี๋ยวลูกเปิดก่อนลูก
เอาปลาไปไหนลูกปลาไปไหนเอาปลามาให้แม่ เอาแม่ดูแม่ดู ก็ต้องคอยลุ้นนะ ต้องคอยลุ้น
ให้แม่ดูก่อนให้แม่ดูก่อน
ผ้าผ้านวมแบบผ้าห่มนวม
ผ้าห่มนวม
ผ้าห่มนวมครับน้องบอกว่าจะขาดความคุณคุณแม่ให้น้องผืนหนึ่งที่บ้านส่วนตัวเลย
อ่า ใช่แล้ว
ส่วนก็ส่วนตัวนะอันนี้ ผ้าห่มนวมครับหนึ่งผืนครับ
บอกเลยว่าทุกท่านขาซื้อนะคะไปได้ยี่สิบบาท
โอ้สีเหลืองสวยมากเลยอ่ะ
ได้รางวัลแน่นอนนะคะ
ผมยังรู้เลยว่าสวยไหมสวยมาก
รางวัล อ่ามาอีกแล้วนะผู้โชค
ดังแล้วครับตะลังปีเนี่ยก็จะมามีความพิเศษครับขึ้นมาบนเวทีเลยครับผมรับรางวัลนะฮะ
บอกเลยว่ารางวัลพิเศษ แล้วตั้งแต่เราขึ้นมารางวัลพิเศษออกตลอดเลยนะคะ
ออกตลอดเลยนะไม่ให้แล้วก็หวงของก็หวงของหวงแม่ด้วย ขอบคุณผู้โชคดีทุกท่านเลยนะครับ
อ่าหนูน้อยผู้โชคด
สงสัยท่านไม่ได้ลงแน่เลยวันนี้นะครับ
ี หนูน้อยผู้โชคดีของเรารายต่อไป โฮมเลยลูกเอายาดมขึ้นมาค่ะ ยาดมค่ะ
ไม่เอาอันนั้นไม่เอามันมันมันตื้นไป ลูกล็อกใหม่โอเค
ได้มาไปอ่ะเอาใหม่ได้แล้วเปิดเลยค่ะ
ซื้อกี่ใบครับผม
เปิดเลยค่ะ
ซื้อสามใบนะครับสามใบหกสิบบาทพัดล
ได้พัดลมค่ะ
ม ต้องการอีกตัวครับสีเขียวน้องเลยจะเรียนตามลำดับเลยนะครับเราจะไม่มีการเลือกครับจะเรียนเป็นโดมิโนไปเลยนะครับสวยไหมสวยหกสิบบาทได้พัดลมตัวนี้นะครับเชิญรางวัลขอบคุณกศนนะครับสำนักงานการศึกษา
อ่า ได้แล้ว
นอกโรงเรียนนะครับตามอัธยาศัยนะครับของพัทลุงด้วยนะครับ
ค่ะ
กศนนะครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับจากเรียนกศนนะครับพัทลุงด้วยนะครับ
ค่ะอ่าผู้โชคดีรายต่อไป
เราทำยังไงลูกรับรางวัลแล้วก็ไปติดต่อเจ้าหน้าที่ด้านหน้าเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
เพราะจะบันทึกว่าชื่ออะไรแล้วก็อยู่ที่ไหนได้รางวัลอะไรไปบ้างนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ครับด้านหน้าเวทีด้วยนะครับอย่านี้กลับบ้านนะครับให้ให้เจ้าหน้าที่ก่อนนะครับ
ค่ะ
ลูกอะกี่ใบลูก หยิบก่อนหยิบก่อนเอาเอารถเอาเอารถจักรยานยนต์
เอารถจักรยานยนต์นะลูกนะตู้เย็นก็ได้อ่ะ น้องบอก
คุณลูกเปิดชำนาญมาก
หนูอยากได้จักรยาน
ขอดูหน่อยนะฮะ
แล้วก็ พัดล
พัดลมสีส้มนะครับเหมาะกับน้องมากเลยชอบไหมครับ
ม อ่า
ชอบค่ะ
น่ารักมากๆเลยนะคะ
ขอบกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับปมขอบคุณปมด้วยนะครับ
ของมนุษย์นะคะสนับสนุน อ่าพมนะคะ
หน่วยงานนี้ก็ช่วยเหมือนกันนะหน่วยงานนี้ก็ช่วยเยอะเหมือนกันนะ
สนับสนุนของรางวัล
ขอบคุณพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับ
ยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยนะคะอ่าผู้โชคดีรายต่อไปค่ะหนุ่มน้อยของเรานะคะโอ้โห
เชิญครับ อ่า ขอให้ท่านยายาพรอยู่ก่อนนะครับตอนนี้นะครับก็รางวัลยังไม่หมดเลยนะครับ
รางวัลออกอย่างต่อเนื่องค่ะ
เราก็รอลุ้นอยู่นะเนี่ยตอนนี้เต้นไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่แล้ว
คุ้นๆมากเลย
โอ้โห ล่วงเลย
จับปุ๊บหล่นปั๊บจักรยาน
จักรยานโอ้โห
เย้คุณแม่บอกเย้
คุณแม่บอกเย่ดีใจได้จักรยานนะคะ
ดีใจไหมครับ ใจครับจากกี่ใบ
ซื้อกี่ใบลูกสองสองใบ
สองใบ สี่สิบบาทขอบคุณอำเภอควนขนุนนะครับ
แหม ขอบคุณอำเภอ ควนขนุนนะคะสนับสนุนของรางวัลจักรยานยนต์คันนี้นะคะ
ครับ องค์การบริหารส่วนตำบลพนมวังครับ
ใช่แล้วค่ะนะคะ
ซึ่งอยู่ในอำเภอควนขนุนนะครับขอบคุณอบตพนมวังด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อาจับจักรยานเลยลูกอ่าได้กลับบ้านไปปั่นแล้วนะคะ
ขอบคุณอบตของในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลพระนาเอ่อพนมวังด้วยนะครับ สีฟ้าสดใสมากเลย
อ่า ใช่แล้วสีสัน
บอกบอกบอกเสื้อน้องก็ใส่มาวันนี้เลย
สดใสทุกงานอ่ะผู้โชคดีรายต่อไปค่ะ
ยินดีครับผม
อ่านะคะมาลุ้นรางวัลกันนะคะจับยาดมขึ้นมาหนึ่งอันนะคะ
ครับ ที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับได้ยินเสียงนี้แล้วนะครับมาซื้อนาวากาชาดได้เลยนะครับแล้วก็สลากกาชาดหนึ่งร้อยบาทนะครับเพื่อลุ้นรางวัลอาจจะท่านไม่ได้อยู่ตลอดวันเวลานะครับ
ค่ะ ผ้าห่มนวมค่ะ
ก็สามารถที่จะซื้อสลากกาชาดไปลุ้นรางวัลได้เลยนะครับ
ผ้าห่มนวมค่ะ
แล้วก็นาวากาชาดของเรานะครับเข้าแถวนะครับเว้นระยะห่างนิดนึงนะครับแล้วก็ใส่แมสนิดนึงนะครับแล้วก็ตักนาวากาชาดหนึ่งใบต่อหนึ่งวัตนะครับยี่สิบบาทนะครับ
อ่ารางวัลผ้าห่มนวมของเรานะคะ กำลังนะคะ
ขอบคุณรางวัลทุกรางวัลนะครับที่ให้มาในวันนี้ท่านผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะโดยการสนับสนุนจากส่วนราชการกลุ่มองค์กรต่างๆนะคะ ได้ให้ของรางวัลมามากมาย
ในส่วนนี้นะครับของเรานะครับตู้เย็นของสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองเราออกอยู่นะครับใส่ไปแล้วด้วยนะครับ
ค่ะ ผ้าห่มนวมออกแล้วนะคะ เชิญเลยค่ะ
เห็นครับ อ่าครับประชาสัมพันธ์ต่อไปนะครับผู้โชคดีนะครับรอเข้าคิวเป็นแถวเลยนะครับท่านประชาสัมพันธ์นะครับ
บอกเลยว่ารางวัลพิเศษออกอย่างต่อเนื่องนะคะ
ล้วงเองจากกี่ใบครับ
ห้าใบห้าใบ
ห้าใบได้โชคดีต้องซื้อห้าใบ
ห้าใบค่ะห้า
แล้วก็ซื้ออีกห้าใบ
ห้าใบซื้อใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ
เปิดเองเลยครับเปิดเองนะครับ ขอรางวัลครับ
รางวัลที่ออกได้แก่
พัดลมครับ
พัดลมค่ะ
สีม่วงนะฮะโอ้โหสวยมากเลย
อ่า อ่าสีสวยเลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับรางวัลผู้โชคดีวันนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ขอบคุณโตโยต้าพัทลุงนะครับเคียงคู่ทุกเส้นทางนะครับขอบคุณโตโยต้าด้วยนะครับ
ค่ะ
ซื้อรถต้องไปที่
โตโยต้าพัทลุงค่ะ
อยู่ตรงไหนฮะ
โตโยต้า
เอเชียเลย
ถนนเอเชีย
ขอบคุณครับ ครับผมได้ได้ครับผมโอเคครับ
อ่าเราจะให้
ครับต่อไปใส่รางวัลเพิ่มครับแป๊บหนึ่งฮะ
โอเค
เดี๋ยวท่านเดี๋ยวเราพูดนะครับใส่รางวัลเพิ่มนิดหนึ่งครับ
ค่ะ
ต่อไปนี้เป็นการใส่รางวัล พิเศษเพิ่มเติมนะครับจากท่านรองผู้ว่าการจังหวัดพัทลุงนะครับดัชชัยอุตสาหะนะครับเทรางวัลไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ใส่แน่นอนนะครับรางวัลเพิ่มอีกครับยังไม่พอนะครับยังเพิ่มอีกครับแล้วก็ทุกคนที่มีความว่าโชคดีนะครับรางวัลพิเศษขึ้นมาแล้วล้วงเยอะๆครับล้วงอธิษฐานดีๆครับรถจักรยานยนต์อยู่ในนี้แล้วยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับ ขอบคุณครับ
ผู้โชคดีรายต่อไปค่ะ
รายต่อไปเดี๋ยวเชิญท่านมอบเลยนะครับ
รางวัลเพิ่งเพิ่มไปเมื่อกี้เองนะคะล้วงขึ้นมาเลยค่ะ
เอาเอาจักรยานยนต์นะครับน้อง